ยินดีต้อนรับสู่ที่กรุงเตหะราน ท้องฟ้าจู่ๆก็ถูกปกคลุมด้วยเครื่องบินรบ MiG ยี่สิบเก้า ที่บินลาดตระเวนซ้ำไปมา ขณะเดียวกัน เครื่องบินลำเลียงยักษ์จากรัสเซียและจีน ก็ทยอยลงจอดทีละลำ ที่ฐานทัพอิหร่าน โดยไม่มีคำชี้แจงใดๆ มีเพียงการเคลื่อนไหวเงียบๆ ที่ทำให้หลายฝ่ายเริ่มสงสัย ไม่นานต่อมาปรากฏภาพการประชุมลับที่สร้างความฮือฮา ปูติน สีจิ้นผิง คิมจองอึน และประธานาธิบดีอิหร่าน มาซุด เปเซสเกียน นั่งอยู่ในห้องเดียวกัน โดยไม่เปิดเผยว่าได้หารือเรื่องใด หลังจากนั้น เรดาร์การบินจับได้ว่ามีเส้นทางลึกลับจากปักกิ่ง มุ่งหน้าเตหะราน เพิ่มปริศนาที่ไม่มีคำตอบให้มากขึ้น ตอนนี้คำถามสำคัญไม่ใช่ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คือเพื่ออะไร โลกกำลังเห็นเค้าลางการก่อตัวของกลุ่มพันธมิตรทหารต่อตะวันตกที่ถูกพูดถึงมานานหรือไม่ อาจเป็นไปได้ว่าภายใต้ข้ออ้างเรื่องการส่งมอบยุทโธปกรณ์ธรรมดา มีพลังใหม่กำลังก่อร่างอย่างช้าๆ พร้อมจะเปลี่ยนสมดุลโลกและเปิดฉากยุคใหม่ของแผนที่อำนาจโลก ทิศทางอำนาจโลกกำลังเคลื่อนไปสู่สภาวะหลายขั้ว และท่ามกลางกระแสนี้ได้เกิดแกนใหม่ขึ้นระหว่างอิหร่าน รัสเซีย จีน และเกาหลีเหนือ ปัจจัยที่เชื่อมทั้งสี่ประเทศไม่ใช่อุดมการณ์เดียวกัน แต่คือผลประโยชน์ร่วม การสกัดกั้นอิทธิพลสหรัฐและอิสราเอล ต่อต้านแรงกดดันเศรษฐกิจตะวันตก และขยายอำนาจทางการทหารในพื้นที่ยุทธศาสตร์ของโลก การซ้อมซ้อมรบร่วมครั้งที่ห้าติดต่อกัน แสดงความร่วมมือที่ยิ่งแน่นแฟ้น ความร่วมมือนี้ยกระดับขึ้นเมื่อรัสเซียและอิหร่าน ลงนามข้อตกลงหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์แบบครอบคลุม แม้ไม่ใช่พันธมิตรทหารโดยตรง แต่เป็นกรอบสำหรับแลกเปลี่ยนเทคโนโลยี ประสานด้านการป้องกัน และสนับสนุนกันในเวทีการทูต โดยไม่ต้องผูกมัดด้านการช่วยเหลือทางการทหาร แรงผลักดันของความสัมพันธ์นี้ชัดเจน จีนและรัสเซียมองอิหร่าน เป็นเสาหลักสำคัญในการถ่วงอำนาจสหรัฐในตะวันออกกลาง และรักษาเส้นทางพลังงานสู่อาเซียน ส่วนอิหร่านเองมองความร่วมมือดังกล่าว เป็นเกราะป้องกันต่อการคว่ำบาตรและการโดดเดี่ยวระหว่างประเทศ ขณะที่มอสโกและปักกิ่ง มองเตหะรานเป็นประตูท้าทายระเบียบโลกที่วอชิงตันสร้างขึ้น มีข้อมูลรั่วไหลจาก Rostec ระบุว่า อิหร่านจะได้รับเครื่องบินรบ เอส ยู สามสิบห้า จำนวน สี่สิบแปด ลำ ภายในปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อรบกวนเรดาร์ ทั้งยังมีรายงานว่าชำระค่าตอบแทนบางส่วนด้วยโดรนชาเฮด หนึ่งสามหก อาวุธที่เปลี่ยนรูปแบบสงครามในยูเครน เอส ยู สามสิบห้า เป็นยอดเครื่องบินรบรุ่น สี่จุดห้า ของรัสเซีย มาพร้อมเรดาร์ ไอ อาร์ ไอ เอส อี ที่สามารถติดตาม สามสิบ เป้าหมายและโจมตี แปด เป้าหมายพร้อมกัน เครื่องยนต์คู่ เอ แอล สี่สิบเอ็ด เอฟ วัน เอส ทำให้มีสมรรถนะการบินเหนือคู่แข่งอย่าง เอฟ สิบห้า หรือ เอฟ เอ สิบแปด ของสหรัฐ โดยพลังบรรทุกอาวุธกว่า แปด ตัน นอกจากนั้น อิหร่านยังถูกคาดหมายว่าจะได้รับเครื่องบินรบ มิก ยี่สิบเก้า รุ่นปรับปรุงใหม่ พร้อมอิเล็กทรอนิกส์การบินดิจิทัล และเรดาร์ใหม่ ที่อาจตรวจจับเครื่องบินล่องหนระยะกลางได้ แต่สิ่งที่จับตามากที่สุดคือการทดสอบระบบป้องกันภัยอากาศ เอส สี่ร้อย ในเมืองอิสฟาฮาน ซึ่งถือเป็นหนึ่งในระบบป้องกันอากาศยานที่น่ากลัวที่สุด สามารถยิงสกัดเป้าหมายได้ไกลถึง สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร พร้อมเรดาร์แอนเทนาอัครันสไลซ์หลายชุด ปัจจุบันน่านฟ้าอิหร่านปลอดภัยและเข้าถึงได้ยากยิ่งกว่าที่เคย ซึ่งใช้เวลานานกว่าที่จีนและอิสราเอลจะสมรรถนะเทียบเท่าได้ จีนเองก็มีบทบาทสำคัญ โดยส่งมอบระบบป้องกันภัยอากาศ เอช คิว ไนน์ ระดับเดียวกับ Patriot ของสหรัฐ เพื่อปกป้องโรงงานนิวเคลียร์นาตันส์และฟอร์โด รวมถึงความเป็นไปได้ที่อิหร่าน จะจัดหายุทโธปกรณ์รุ่น เจ สิบ ซี พร้อมมิสไซล์ พี แอล สิบห้า ระยะยิง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร อีกด้านหนึ่ง Wall Street Journal รายงานว่า อิหร่านสั่งซื้อแอมโมเนียมเปอร์คลอเรตจากบริษัทจีนในปริมาณมากพอที่จะผลิตขีปนาวุธเชื้อเพลิงแข็งได้ถึง แปดร้อย ลูก ซึ่งสะท้อนบทบาทของจีนในฐานะเสาหลักของอุตสาหกรรมขีปนาวุธอิหร่าน เกาหลีเหนือเองก็ยังเป็นผู้จัดหายุทโธปกรณ์และเทคโนโลยี ด้านอาวุธให้เตหะรานต่อเนื่องตั้งแต่ยุคสงครามอิรักอิหร่าน ความร่วมมือดังกล่าวไม่เคยขาดหาย และกลับมาเด่นชัดในยุคปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม การเติบโตของกำลังอิหร่านกำลังสร้างความกังวลอย่างหนักในสหรัฐและอิสราเอล สถานการณ์อาจลุกลามเป็นสงครามได้ทุกเมื่อ รายงานข่าวกรองตะวันตกระบุว่าอิสราเอลกำลังเตรียมการโจมตีเชิงป้องกันก่อน ต่อโรงงานนิวเคลียร์และฐานทัพอิหร่าน โดยเฉพาะเป้าหมายที่อยู่ใต้ดินลึกใกล้นาตันส์และฟอร์โด เครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ของอิสราเอลมีการซ้อมบินระยะไกล เติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และฝึกโจมตีบังเกอร์คอนกรีต ความเคลื่อนไหวคล้ายกับปฏิบัติการโจมตีอิรักในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด และซีเรียในปี สองพันเจ็ด แต่ครั้งนี้ยากกว่าเดิมหลายเท่า เพราะอิหร่านมีการป้องกันหลายชั้น โดรนโจมตี และขีปนาวุธระยะไกลที่ตอบโต้ได้ทันที ความขัดแย้งอาจขยายไปทั่วภูมิภาค โดยเฉพาะช่องแคบฮอร์มุซ ซึ่งลำเลียงน้ำมันโลกกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสหรัฐพยายามสกัดเรือบรรทุกน้ำมันอิหร่าน ช่องแคบนี้อาจกลายเป็นสมรภูมิเต็มรูปแบบ อิหร่านมีเรือโจมตีเร็วติดอาวุธหลายร้อยลำ และเรือดำน้ำขนาดเล็ก ยี่สิบถึงสามสิบ ลำ ที่สามารถคุกคามเรือรบสหรัฐได้ ในสถานการณ์แย่ที่สุด อาจเกิดสงครามทางทะเลในทะเลอาหรับ การปิดช่องแคบฮอร์มุซ และราคาน้ำมันพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง ซึ่งอาจสร้างวิกฤตเศรษฐกิจโลกครั้งใหญ่ บนบกและในอากาศ อิหร่านเตรียมอาวุธครบวงจร ทั้งโดรน ร็อกเก็ต และระบบป้องกันตัวเอง หากอิสราเอลยิงครั้งแรก อิหร่านคาดว่าจะเรียกใช้กองกำลังพันธมิตรอย่างฮิสบุลลาห์ในเลบานอน ฮูตี้ในเยเมน และกองกำลังชีอะห์ในอิรัก ซีเรีย ซึ่งทั้งหมดเคยพิสูจน์แล้วว่าสามารถโจมตีอิสราเอลได้พร้อมกันในปริมาณมหาศาล สถานการณ์ซับซ้อนขึ้นอีก เมื่อสหรัฐส่งสัญญาณสองทาง พูดเรื่องการลดตึงเครียด แต่กลับกดดันประเทศอ่าวให้ร่วมกองกำลังเรือต่ออิหร่าน ทำให้อิหร่านมองว่าเป็นการยั่วยุโดยตรง และประกาศว่าหากมีใครพยายามหยุดหรือค้นเรืออิหร่าน จะถือเป็นการโจมตีทันทีโดยไม่มีข้อแม้ สื่ออัลมายาเดนรายงานว่า อิหร่านเชื่อว่าอิสราเอลกำลังก่อตั้งพันธมิตรอาหรับ เพื่อสกัดน้ำมันและเทคโนโลยีจากอิหร่าน ซึ่งอาจนำไปสู่การตอบโต้ทางการทหาร น้ำเสียงจากเตหะรานแข็งกร้าวขึ้นเรื่อยๆ กล่าวหาว่าสหรัฐเป็นผู้สนับสนุนการก่อการร้ายระดับโลก และหนุนหลังการกระทำของอิสราเอลในกาซา สำหรับอิหร่านแล้ว ความขัดแย้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องความมั่นคงอย่างเดียว แต่เป็นการต่อสู้ทางมรณธรรมกับตะวันตก หากสถานการณ์ยังคงบานปลาย โลกอาจเห็นสงครามหลายมิติ ทั้งบนฟ้า ใต้ทะเล และบนบก ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่สงครามอ่าว มีอย่างหนึ่งที่ชัดเจน ด้วยขีดความสามารถทางการทหารใหม่ เครือข่ายพันธมิตรที่กว้างขวาง และความตั้งใจตอบโต้ทุกการโจมตี อิหร่านกำลังยืนอยู่หน้าหน้าสนามการต่อสู้ทางภูมิรัฐศาสตร์โลก และหากมีข้อผิดพลาดเพียงครั้งเดียว ไฟจากอ่าวเปอร์เซียอาจลุกลามไปทั่วโลก